แบตเตอรี่ DYNESS คืออะไร ทำไมเจ้าของบ้านยุคใหม่ถึงเลือกใช้แบตเตอรี่ลิเธียม โซลาร์เซลล์ ในยุคที่ค่าไฟพุ่งสูงขึ้นทุกปีเจ้าของบ้านจำนวนมากหันมาติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อผลิต ไฟฟ้าใช้เอง แต่สิ่งที่หลายคนยังสงสัยคือแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ควรเลือกแบบไหนดี เพื่อเก็บไฟฟ้าใช้ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืน หนึ่งในแบรนด์ที่กำลังมาแรงอยู่ขณะนี้ที่ได้รับความนิยม ทั่วโลกก็คือ DYNESS แบตเตอรี่ลิเธียมสำหรับโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งบ้านพักอาศัยโรงงานและก็ธุรกิจ SME วันนี้เรามาดูกันว่า DYNESS คืออะไร ทำไมเจ้าของบ้านยุคใหม่ถึงเลือกใช้ DYNESS คือใคร DYNESS คือเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ ลิเธียมพลังงานสะอาดระดับโลกนะครับที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ในไชน่าในประเทศจีนและมีเครือข่าย อยู่มากกว่า100ประเทศ จุดแข็งของ DYNESS ก็คือเทคโนโลยีลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่ขึ้นชื่อเรื่องของความปลอดภัย และอายุการใช้งานยาวนาน และก็ประสิทธิภาพการชาร์จ แล้วก็เรื่องของการคายประจุ นอกจากเรื่องของความปลอดภัยแล้ว Sunnergy ในฐานะผู้ แทนติดตั้งและก็จำหน่าย DYNESS อย่างเป็นทางการ ก็ ในประเทศไทยก็ได้นำ เข้ารุ่นที่เหมาะกับการใช้งานของคนไทย ทั้งสำหรับบ้านพักอาศัย คอนโด ร้านค้า หรือธุรกิจ SME หรือโรงงาน ไปจนถึงโรงงานที่ จะต้องการใช้งานหรือกักเก็บพลังงาน จุดเด่นของแบตเตอรี่ลิเธียม DYNESS ก็อายุการใช้งานยาวนาน ใช้งานได้มากกว่า 6,000 รอบ การชาร์จจริงๆแล้วก็คือถ้าคนเคยใช้มันก็คือ มากกว่า 8,000 รอบนะครับ ก็อายุการใช้งาน 10-15 ปี เป็น Expect Lifetime นะครับประหยัดกว่าการใช้แบตเตอรี่ตะกั่วกรดมีอายุเพียง 2-3 ปี ก็อันดับ2คือเรื่องของความปลอดภัยสูงสุดใช้เซลล์ลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่ทนความร้อนไม่ระเบิดง่าย แล้วก็มาพร้อมกับ BMS Battery Management System นะควบคุมแรงดันและก็กระแสรวมทั้งอุณหภูมิ ประสิทธิภาพการชาร์จและการคายประจุเก็บได้เต็มใช้งานได้จริงกับ 100% และก็รองรับการใช้ จ่ายไฟแรงสูงเหมาะกับการ เปิดแอร์ตู้เย็นคอมพิวเตอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า หนักๆหรือแม้กระทั่งว่าชาร์จรถ EV นะครับ ออกแบบให้ใช้ ขยายออกแบบให้ขยายโมดูล ดีไซน์ได้ก็ต่อเพิ่มได้ตามความต้องการของบ้านเหมาะกับเจ้าของบ้านที่ เริ่มจากระบบเล็กๆแล้วค่อยขยายในอนาคตนะครับรองรับการใช้งานร่วมกับอินเวอร์เตอร์หลากหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Deye หรือ Growatt หรือแบรนด์ Victron อะไรพวกนี้นะครับสามารถใช้ได้หรือแบรนด์อื่นๆที่สามารถรับแบตเตอรี่ได้หลากหลาย ทำให้เจ้าของบ้านไม่ต้องกังวลเรื่องการ เข้ากันของอุปกรณ์ทำไมบ้านยุคใหม่ถึงเลือกใช้ DYNESS เพราะว่า ใช้ไฟได้ทั้งกลางวันกลางคืนกลางวันผลิต ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ใช้ได้ทันทีกลางคืนใช้ไฟจากแบตเตอรี่ DYNESS โดยไม่ต้อง พึ่งไฟจากการไฟฟ้า แล้วก็ลดค่าไฟฟ้าได้จริง 50-90% เฉพาะบ้านที่ใช้ไฟตอนกลางคืนเยอะไม่ว่าจะเปิดแอร์ชาร์จรถทีวี แล้วก็เหมาะกับบ้านที่ไฟฟ้าดับบ่อยๆ DYNESS ทำงานเป็น backup ไฟฟ้าอัตโนมัติ เปิดแอร์เปิดทีวี เพื่อใช้ไฟฟ้าต่อเนื่องได้ไฟไม่ดับช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับบ้านบ้านที่มีระบบโซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่คุณภาพสูงนะครับ เพื่อการหาขนาดที่เหมาะสมสามารถ สำหรับบ้านสามารถ add ไลน์แอดมาที่ไลน์ @Sunnergy เพื่อหรือโทรมาสอบถามปรึกษาทีมงานได้ที่ ไลน์ @Sunnergy